ช่วยแม่ล้างแก้วหน่อย โอ้ยพร้อมแล้วอุปกรณ์พร้อมแล้วต้องล้างแก้วแล้วเนี่ย ล้างแก้วแล้วเอาแก้วขึ้นมาหรือว่า โอเค อ่ะช่วยแม่ล้างแก้วหน่อยเดี๋ยวถึงแล้ว โอเค อ่ะแม่เปิดน้ำนะคะ น้ำอ่ะ ล้างแก้วหน่อยดิอ่ะล้างแก้วหน่อยล้างแก้วอ่ะล้างแก้วหน่อยหมุนหมุนนะหมุนหมุนหมุนเนาะแต่เมื่อกี้น้องทำอะไรน้องไปจับรองเท้ามาน้องต้องล้างมือด้วยนะอ่ะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราล้างมือแล้วเดี๋ยวเราล้างแก้วแล้วก็เสร็จแล้วเนาะอ่ะ ล้างแก้วหน่อยดิอ่ะล้างแก้วหน่อยล้างแก้วอ่ะล้างแก้วหน่อยหมุนหมุนนะหมุนหมุนหมุนเนาะแต่เมื่อกี้น้องทำอะไรน้องไปจับรองเท้ามาน้องต้องล้างมือด้วยนะอ่ะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราล้างมือแล้วเดี๋ยวเราล้างแก้วแล้วก็เสร็จแล้วเนาะงานบ้านเราเนาะ โอเค โอเคเอาปิดน้ำก่อนเดี๋ยวประหยัดน้ำล้างแก้วปุ๊บอ่ะล้างหมุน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 นะหมุนหมุน อืมอ่าโอเคโอเคล้างแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จพิธีล้างแก้วแล้วค่ะทุกคน มีเด็กคนนึงชอบล้างแก้วมากแค่ อ่ะเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่คว่ำให้ เรายังคว่ำไม่เป็นนะแก้วอันตราย ไปเก่งมือ
อ่ะเช็ดมือ
เช็ดมือเช็ดมือเช็ด